ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่
Did you know Did you know
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
ตกทุกข์ได้ยากมาก เดี๋ยวนี้เวลาจะกินของหวานเนี่ยต้องแอบมากินเงียบๆคนเดียวแบบนี้ เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบกินของหวานมาก กินเยอะ ซึ่งรู้ว่าไม่ดี แต่ว่าพระเจ้าพระคุณสามีเนี่ยเขามีเหตุผลที่ดีกว่านั้น เขาบอกว่าถ้าเธอกินของหวานมากๆเนี่ย สักวันหนึ่งจะกลายเป็นโรคเบาหวาน ส่วนตัวไม่ค่อยเชื่อนะ เชื่อป่ะคะ ดูข้อมูลดีกว่า จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะ
Did you know?
โรคเบาหวานถือเป็นอีกหนึ่งโรคยอดฮิตติดอันดับโรคที่คุกคามคนไทยที่สามารถพบได้ทุกช่วงวัย เมื่อพูดถึงเบาหวานเราก็มักจะได้ยินคนพูดบ่อยๆกันนะคะว่ากินหวานเยอะๆจะทำให้เป็นเบาหวานได้ ความเชื่อที่ว่าจริงหรือไม่จริงกันคะ จริงอยู่ที่ว่าสาเหตุของโรคเบาหวานคือมีน้ำตาลในกระแสเลือดสูงเกินไป แต่นั่นก็ไม่ใช่สาเหตุโดยตรงที่จะทำให้เกิดโรคค่ะ แต่การทานอาหารที่มีปริมาณน้ำตาลสูงจะนำไปสู่ภาวะน้ำหนักตัวเกิน ซึ่งจะเป็นตัวเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานได้ ปกติเมื่อเราทานอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตเข้าไป ร่างกายของเราก็จะทำการย่อยมันให้เป็นน้ำตาลกลูโคส เพื่อที่จะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดต่อไป เพื่อใช้เป็นพลังงานของร่างกาย และเพื่อที่จะพาน้ำตาลกลูโคสให้เข้าสู่เซลล์ต่างๆของร่างกาย เราก็ต้องขอยืมแรงจากเจ้าอินซูลิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ผลิตจากตับอ่อน เพื่อให้การทำงานเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์ แต่ในผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน ตับอ่อนไม่สามารถสร้างอินซูลินได้หรือสร้างไม่พอ ก็จะส่งผลให้ทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพ ผลที่ตามมาคือเกิดการคั่งของน้ำตาลในเส้นเลือดแดง ทำให้น้ำตาลในเลือดมีระดับสูงกว่าปกติ และเกิดเป็นโรคเบาหวานนั่นเอง โรคเบาหวานแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือโรคเบาหวานชนิดที่หนึ่ง หรือชนิดที่ต้องพึ่งอินซูลิน เนื่องจากตับอ่อนไม่สามารถผลิตอินซูลินได้เอง จึงต้องพึ่งการฉีดอินซูลินเข้าทดแทนตลอดชีวิต เบาหวานประเภทนี้พบได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อีกประเภทหนึ่งคือโรคเบาหวานชนิดที่สอง เป็นเบาหวานที่พบได้เป็นส่วนใหญ่ค่ะ มักจะพบในผู้ใหญ่อายุมากกว่า สี่สิบ ปีขึ้นไป โดยเฉพาะคนอ้วน เกิดขึ้นเนื่องจากตับอ่อนไม่สามารถผลิตอินซูลินได้เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย ผู้ป่วยจึงต้องมีการควบคุมอาหาร แล้วอาจต้องใช้อินซูลินฉีดเป็นครั้งคราวด้วย อย่างไรก็ดีไม่ได้แปลว่าผู้ป่วยโรคเบาหวานจะไม่สามารถทานของหวานได้เลยค่ะ เพียงแต่ต้องรู้จักควบคุมและลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาล แล้วก็รู้จักเลือกทานอาหาร รวมทั้งหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วย เบาหวานเนี่ย มีส่วนมาจากทางกรรมพันธุ์ด้วย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มาจากการใช้ชีวิต การดูแลรักษาร่างกายของพวกเรานะคะ แต่ว่า ถึงแม้ว่าน้ำตาลอย่างที่เรากินกันทุกวันจะไม่มีส่วนโดยตรงต่อการเกิดโรคเบาหวาน แต่ว่ากินเยอะก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่ามันจะมีโรคอื่นตามมา โดยเฉพาะโรคอ้วนที่สาวๆกลัว ทั้งหมดคือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะคะ ติดตามรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตีห้าถึงสี่สิบห้า ตีห้าสี่สิบห้าถึงตีห้าห้าสิบนะ แล้วก็ติดตามได้ทาง YouTube นะคะ ช่วงนี้มีคนเข้าไปดูเยอะเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Did you know คุณรู้หรือไม่